สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้พามาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับ เป็นจังไดครับแม่ คนหลายบ่งานมื้อนี้ หลายเนาะ โอ้ ครับ ต่อคิวซื้อบัตรเลยแม่นบ่ครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ กำลังมาอยู่ครับพี่น้อง บัตร 120 บาทครับ กำลังมาครับ ถามแม่ค้าว่าคนหลายครับ มันต่อคิวเลยว่าซั่น ซื้อบัตรยังครับนี่ ซื้อบัตรแล้วบ่ครับ โอ้ พี่น้องมาหลายครับมื้อนี้นะครับ ซื้อบัตรแล้วบ่ครับ
ซื้อแล้วค่ะ แต่เพิ่นบ่มีเงินสดนะคะ
เพิ่นสแกนบ่
เขาบ่รับสแกน
รับสแกนอยู่ครับ
เอ้า เพิ่นว่าบ่รับ
มาไกลบ่นี่ มาไกลบ่ บ้านอยู่แถวนี้บ่
บ้านอยู่นี่ค่ะ
โอ้ พี่น้องครับ ตอนนี้ยังข้างในแน่นอยู่ครับ แต่ก็ยังมีหม่องอยู่อยู่ครับ แม่เมื่อคืนแม่ได้ไปบ่ไอ้งานเมื่อคืนเนี่ย บ่ได้ไปบ่ปกติแม่ขายอยู่กับบ้านนี่บ่
ตามงานคือกัน
อ๋อ
ตามงานไปเรื่อยๆคือกัน
ไปตามงาน
แม่นแต่ว่าแห่งแล่นแต่แถวศรีเกษบ้าน
ศรีเกษกับสาวน้อยเฮาได้ไปนำดูบ่
ไปเรื่อยอยู่ว่าหันก็นนลีเด้สำหรับขาก็ไปอยู่
อ๋อแต่มื้อนี้สิตามที่แม่อยู่หน้างานนี่ถือว่าคนหลายอยู่เนาะ
หลายหลาย
เข้าแถวเนี่ย
หลายอยู่
ครับ
ต่อคิวกันซื้อบัตรว่ะ หลายอยู่แม่ค้าข้างในก็ว่าขายของ
ครับ เอาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาเบิ่ง คนยังมา ตอนนี้ก็4 ทุ่ม 4 ทุ่มครับ 4 ทุ่มครึ่งคนยังหลั่งมาเรื่อยๆครับ บรรยากาศนะครับ ยังเข้ามาเรื่อยๆครับ 4 ทุ่มแล้วยังเข้ามาเรื่อยๆครับ รถมื้อนี้บ่ได้มีลานจอดรถแบบ คือจัดไว้เป็นจุดนะครับ เพราะว่าให้จอดไล่ตามถนนในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ตามชื่อบ้านเพิ่นแหละครับ บ้านน้ำอ้อมนะครับ ก็จะเป็นหนองอ้อมหมู่บ้านนะครับ พื้นที่เพิ่นก็เลยเป็นอาจจะอยู่เหมือนกับอยู่เป็นเกาะนะครับ พื้นที่อาจจะที่จอดรถก็ยัง พื้นที่ตรงจุดจอดรถนะครับมื้อนี้หาที่จอดรถยากอยู่ครับ เข้าเราไปครับเนี่ย เข้าเราบ่หรือรอทีมงาน
รอค่ะทีมงานจ้ะ
บ่ซื้อบัตรแล้วอ๋อที่พาแบบนี้แม่นบ่เพิ่นขายบัตรหน้างานเพิ่นเอ้ยบัตรเพิ่นขายเป็นถุงผ้าก่อนแม่นบ่ มา อยู่บ้านเฮานี่บ่เฮ้ยอยู่บ้านใกล้ๆ โอ้ห่างจักกิโล ห่างจากนี่จักโล หลายอยู่
น่าจะ30กว่า
โอ้มาไกลตัวนี้ ครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC สาวน้อยเฮาเบิ่ง ปกติเฮาก็เป็น FC สาวน้อยอยู่บ่ นี่จักหน่อยอีหลาก็สิขึ้นแล้วเด้นี่ ตอนนี้4 ทุ่มกว่าๆ 4 ทุ่มครึ่งแล้วครับ คนข้างในนี่แน่นแล้วครับ เอา พี่น้องยังมาได้นะครับตอนนี้ ยังพื้นที่ ครับ เอาพี่น้องบรรยากาศในคลิปนี้นะครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งหน้างานนะครับช่วง4 ทุ่ม 4 ทุ่มจะ ครึ่งครับ4 ทุ่มครึ่ง ครับคนยังหลั่งไหลมาอยู่ครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องในบรรยากาศนะครับเดี๋ยวต่อคลิปต่อไปเดี๋ยวจะพาเขาเบิ่งจักหน่อยอีหลาสิออกมาแล้วครับผม นะครับฝากพี่น้อง FC ไว้ทำนี่ตะก่อนนะครับเนาะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทางช่องสอนหนุ่มทะเบียนเกียววัน Official นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับทางช่องสอนหนุ่มทะเบียนเกียววันครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ